10 มกราคม 67 แจ้งข่าวล่าสุดกลุ่มเปราะบางเฮรับเงินถ้วนหน้า นายกยืนยันแจกคนละ 10,000 บาท ฟังด่วน สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 10 มกราคม 2567 และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลข่าวสารในวันนี้นะคะแจ้งข่าวพ่อแม่พี่น้องทุกท่านสำหรับความคืบหน้าการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทซึ่งหลังจากพรบเงินกู้ผ่านแล้วนะคะก็เตรียมตัวรับเงินกันได้เลยนะคะในส่วนตรงนี้รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกันในคลิปนี้ค่ะก่อนรับฟังข่าวสารฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะมาแล้วนะคะข่าวสารล่าสุดความคืบหน้าการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทที่พ่อแม่พี่น้องคนไทยทุกท่านลุ้นนะคะว่าจะได้รับจริงๆหรือไม่ล่าสุดทางท่านนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ออกมายืนยันที่จะแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตและก็ใช้ไทม์ไลน์เดิมนะคะซึ่งแน่นอนนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านจะได้กันจริงๆก็ในเดือนพฤษภาคม 2567 นั่นเองค่ะล่าสุดกฤษฎีกาก็ ตีความกลับมาแล้วนะคะว่าไฟเขียวนะคะสำหรับเรื่องพรบกู้เงิน 500,000 ล้านบาทเพื่อแจกเงินพ่อแม่พี่น้องคนไทยนั่นเอง ล่าสุดนะคะมีความคืบหน้าโครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทภายหลังจากกระทรวงการคลังได้รับหนังสือตอบกลับจากคณะกรรมการกฤษฎีกาเกี่ยวกับการออกพระราชบัญญัติหรือพรบกู้เงิน 500,000 ล้านบาทเพื่อแจกเงินดิจิทัลให้แก่ประชาชนนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็เปิดเผยว่าจะเรียกประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะคะซึ่งนายกนะคะก็ได้ตอบถามนะคะสำหรับผู้สื่อข่าวที่ถามว่ากฤษฎีกาให้ความชัดเจนหรือไม่ว่า ให้ทำได้หรือไม่สำหรับโครงการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะคะนายกก็ตอบว่าท่านไม่ได้บอกว่าทำไม่ได้หรือทำได้เป็นเรื่องของดุลพินิจและเป็นเรื่องที่ต้องฟังความคิดเห็นถึงบอกว่าต้องมีการประชุมคณะกรรมการก่อนนะคะในความสำคัญของกฤษฎีกาคือต้องฟังความคิดเห็นของทุกฝ่ายจึงต้องประชุมคณะกรรมการดิจิทัลวอลเล็ตเพราะมีหลายฝ่ายร่วมอยู่ทั้งเลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติผู้เชี่ยวชาญโดยจะให้ความสำคัญทุกเรื่อง อย่างไรก็ตามสำหรับ 3 ความสำคัญที่นายกนะคะยืนยันในระหว่างคำตอบที่ตอบผู้สื่อข่าวนะคะก็คือยืนยันว่าโครงการนี้ไปต่อได้แน่นอนครับชัดเจนครับตอนนี้ก็คือยังยืนยันไทม์ไลน์เดิมนะคะก็คือให้ลงทะเบียนและยืนยันตัวตนนะคะในเดือนมีนาคม 2567 นะคะแล้วก็เริ่ม โครงการแจกเงินในเดือนพฤษภาคม 2567 นั่นเองค่ะ ซึ่งสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่จะได้รับเงินนะคะก็ยังเป็นข้อมูลเดิมเช่นเดียวกันนะคะก็คือมีอายุ 16 ปีขึ้นไปนะคะและก็มีเงินเดือนนะคะไม่ถึง 70,000 บาท มีเงินในบัญชีไม่ถึง 500,000 บาทนั่นเองนะคะย้ำว่าต้องอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะถ้าเกิดว่าท่านมีเงินเดือนมากกว่า 70,000 แต่มีเงินในบัญชีต่ำกว่า 500,000 บาทก็ไม่ได้หรือถ้ามีเงินเดือนไม่ถึง 70,000 บาทแต่ถ้ามีเงินเกิน 500,000 บาทในบัญชีก็ไม่ได้นะคะ สำหรับเงื่อนไขนะคะของการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หรือการชำระอะไรได้บ้างนะคะประชาชนสามารถใช้ซื้อสินค้าอาหารเครื่องดื่มสินค้าอุปโภคบริโภคได้เท่านั้นนะคะก็คือแน่นอนย้ำกันอีกครั้งนะคะไม่สามารถซื้อสินค้าออนไลน์สิ่งของอบายมุขเช่นเหล้าบุหรี่ผลิตภัณฑ์ยาสูบกัญชากระท่อมพืชกระท่อมและผลิตภัณฑ์จากกัญชาหรือพืชกระท่อม ไม่สามารถใช้เป็นบัตรกำนัลหรือบัตรเงินสดได้นะคะและก็ไม่สามารถซื้อเพชรพลอยทองคำอัญมณีได้ไม่สามารถชำระหนี้ได้ไม่สามารถชำระค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าน้ำมันค่าก๊าซธรรมชาตินะคะโดยเฉพาะค่าเทอมหรือค่าเล่าเรียนก็ไม่ได้นั่นเองค่ะร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการก็ฟังไว้ด้วยนะคะสำหรับเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะคะก็สำหรับร้านค้านะคะไม่ต้องจดแวตก็ได้นะคะร้านค้ารถเข็นร้านค้าโชห่วยร้านค้าที่อยู่บนแอปเป๋าตังใช้ได้หมดแต่ต้องมีการลงทะเบียนรับสิทธิและร้านค้าที่จะขึ้นเงินได้ต้องอยู่ในระบบภาษีเท่านั้นค่ะ และนี่นะคะก็เป็นหลักเกณฑ์เงื่อนไขเบื้องต้นนะคะที่ได้มีการแถลงไปเมื่อ วันที่ 10 พฤศจิกายน 2566 ที่ผ่านมาที่ท่านนายกแถลงแต่ก็แน่นอนนะคะต้องมีการประชุมคณะกรรมการอีกแน่นอนและก็อาจจะมีการปรับหลักเกณฑ์เงื่อนไขเพิ่มขึ้นมาก็รอติดตามรับฟังค่ะและก็มาต่อกันที่ตามที่พาดหัวข่าวเลยนะคะกลุ่มเปราะบางเฮรับเงินกันทั่วหน้าในวันนี้นะคะก็ถึงคิวกำหนดการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพกลุ่มเปราะบางทุกท่านนะคะวันนี้ในวันที่ 10 มกราคม 2567 พ่อแม่พี่น้องกลุ่มเปราะบางนะคะผู้สูงอายุผู้พิการและเงินอุดหนุนบุตรนะคะก็เข้าให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเด็กแรกเกิดถึง 6 ปีเงินอุดหนุนบุตรเงินเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดถึง 6 ปีรับคนละ 600 บาทนะคะสำหรับผู้สูงอายุนะคะก็ยังได้วงเงินเบี้ยยังชีพเท่าเดิมก็คือ 600 ถึง 1,000 บาทในส่วนของข่าวสารที่มีข่าวว่าจะเพิ่มเงินให้กับคุณพ่อคุณแม่กลุ่มผู้สูงอายุนั้นรอติดตามความคืบหน้าค่ะณตอนนี้ยังได้รับเบี้ยยังชีพเท่าเดิมนะคะรวมไปถึงผู้พิการนะคะก็เช่นเดียวกันนะคะ ผู้พิการที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะรับ 1,000 บาทและผู้พิการที่มีอายุมากกว่า 18 ปีรับ 800 บาทในวันนี้นะคะก็เป็นเงินสดทุกคนนะคะโอนเข้าบัญชีแล้วนะคะสามารถกดออกมาใช้ได้วันนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะก็ขอตัวไปก่อนแล้วนะคะเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ